น้องมิลา ลูกสาวเทย่า โรเจอร์กับสามีนักเตะทีมชาติ ปากนิดจมูกหน่อยออร่าพุ่งดังตั้งแต่เด็ก น้องมิลาลูกสาวเทย่า โรเจอร์ ปลื้มอุ้มท้องลูกคนที่สอง สามีนักเตะเห่อลูกหนัก เทย่า โรเจอร์ นักแสดงและนางแบบสาววัย 35 ปี ขึ้นแท่นสะใภ้วงการฟุตบอล ภายหลังจากคู่รักต่างวงการอย่างมิลา ชูนวลศรี ดาวเตะดีกรีทีมชาติไทย กองหลังสุดหล่อของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดวัย 33 ปี แต่งงานกันไปตั้งแต่เมื่อปี 2562 มิก้า ชูนวลศรี ได้ตั้งชื่อลูกรอมิก้า ยกเทย่าภรรยาเบอร์หนึ่ง เป็นคนที่ใช่ตั้งแต่วันแรกที่เจอไม่คิดว่าจะได้ลงเอยกัน เผยอยากมีลูกสองคนอยากให้มีพี่น้อง ก็โตมาแบบมีพี่น้องก็เลยอยากมีสักสองคน รู้สึกเทย่า โรเจอร์เป็นคนที่ใช่ตั้งแต่วันแรกที่เจอ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสคบกัน ผมรู้สึกว่าเขาใช่เลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ วันนั้นผมอยู่กับเพื่อนก็บอกเลยว่านั่นแหละ ถ้าหาได้แบบนี้ก็จะแต่งงาน แต่ก็ไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสมาคบกับเขาได้ ซึ่งตอนนั้นผมรู้เลย แม่ผมก็รู้ เพื่อนๆผมก็รู้ว่าคนนี้แหละใช่ เรามีทุกอย่างที่มันคล้ายกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการกินอาหาร ผมก็รู้สึกว่านี่แหละมันใช่จริงๆ ผมบอกเพื่อนว่าจริงๆ แต่งงานตั้งแต่ปีแรกก็ได้เลย ยกให้เป็นผู้หญิงเบอร์หนึ่ง ล่าสุดกำลังจะกลายเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับนักแสดงสาวเทย่า โรเจอร์ กับสามีหนุ่มนักฟุตบอล มิก้า ชูนวลศรี หลังจากทั้งคู่มีลูกสาวอย่างน้องมิล่าวัย1 ขวบ ปากนิดจมูกหน่อยน่ารักออร่าตั้งแต่เด็กๆ เรียกได้ว่าได้พ่อมาเต็มๆ น้องมิล่ามาเติมสีสันให้กับชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาได้อวดภาพอัลตราซาวด์ทายาทคนที่สอง ล่าสุดเทย่าได้ควงมิก้ากับลูกสาวมาเฉลยเพศสมาชิกคนใหม่เรียบร้อยแล้ว โดยพ่อแม่ลูกได้ยืนรับลมเย็นๆอยู่ที่ริมทะเล พร้อมกับกล่องของขวัญใบใหญ่สีขาว ซึ่งเมื่อมิก้าได้เปิดของขวัญออกมา ก็ได้มีลูกโป่งลอยขึ้นมา พร้อมกับมีข้อความที่แปะบนลูกโป่งว่า Boy และเขียนข้อความว่า We're having a จุดๆหลังเทย่าเฉลยว่าทายาทคนที่สองได้ลูกชาย สมาชิกคนใหม่ของครอบครัว ก็มีคนในวงการเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย เช่น เบนซ์ พรชิตา สุนิสาเจต ณัฐเทพหัสดิน นาตาลี เจียรวนนท์ ทาทายัง เป็นต้น